เฮ้ย วันนี้ก็หาถ้ำไม่เจอ ก็เลยใช้แค่นี้เนาะ ไปหาของกันดีกว่า เฮ้ย แต่ วันนี้ก็เป็นวันที่อากาศใสเหมือนเดิมนะ เฮ้ย นั่นอะไรอะ เอ๊ะ คืออะไรอะ เฮ้ย เหมือน Lucky Block เลยนะ แต่ว่ามันเป็นฟองน้ำนี่ เอ๊ะเอ้ย ขุดขุดเก็บไว้ดีกว่าเผื่อไปทำอะไรได้ เฮ้ย diamond <gasps> ตื้อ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 โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็พบกับผมกันอีกแล้วนะครับ นะครับ ก็นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาสอนทำ Lucky Block แบบ ไม่ต้องลง mod นะครับ อย่างตะกี้ที่ผมใช้ฟองน้ำ เพราะผมไม่อยากซ้ำกับคนอื่นไง คนอื่นใช้ทอง ผมใช้ฟองน้ำเกรียนปะล่ะ จริงๆใช้อะไรวางก็ได้ครับ แถมได้ฟองของฟรีด้วยเนาะ นะครับ ขั้นตอนแรกครับ เอา dropper มาครับ เอ้ย เอาไอ้นี่ดีกว่า เออ เหมือนกันแหละ เออ dispenser ดีกว่า แป๊บลุกอย่างโอเค ขั้นตอนต่อไปครับ เอา observer นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่ง อันนี้ ไม่ใส่ไม่ได้ครับ เป็นตะกี้เอาฟองน้ำเลยใช่ไหม ทองดิครับ
ไม่เปิดหน้าต่างออกไป
เอา
ร้อนจะหายพัดลมก็ไม่เปิดเลยลูกกูเอ้ย
มาใหม่ นะครับ แล้วก็ ไม่มีอะไร ปึ๊บ เออ ได้แล้วนะครับ ไม่ได้ ไม่ติด จนกว่ามันจะเสียงต๊อกอะนะครับ เออ นี่ไม่ได้เสียงแล้ว พอได้เสียงแล้วก็ อุดแปะ ด้วยดินเพื่อความเนียน เอาลืมใส่ของเข้าไป เออ สมมติตะกี้ไดมอนด์ใช่ไหม ทองไว้รอบนี้ น่ะ รวยทองเงี้ย <laughs> ใส่ทองเข้าไปหนึ่งก้อน โอเค เนี่ยพอทุบปุ๊บ ปุ๊บ ออกมาแล้ว เย้ นี่ก็เป็น Lucky Block แบบหนึ่ง นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับ
ขอนอนสักตื่น
ไปแปะ